รายค่ะนำทุกภาคส่วนประกอบพิธีวางพวงมาลาสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนางศินีนาถทองสุขนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายและนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงรายผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายคณะผู้บริหารข้าราชการทหารตำรวจบุคลากรหน่วยงานและภาคส่วนต่างๆตลอดทั้งนักศึกษาและประสบนิกรชาวเชียงรายประกอบพิธีถวายพวงมาลาและถวายเครื่องราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยที่บริเวณลานหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสวนสมเด็จย่าภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
ทั้งนี้โดยตลอดพระชนชีพสมเด็จย่าทรงมีพระเมตตาต่อปวงชนชาวเชียงราย ส่งเสริมอาชีพการเพาะปลูกพืชผักผลไม้เมืองหนาว ส่งเสริมการปลูกกาแฟอาราบิก้าให้แก่ชนเผ่า จนกลายเป็นรายได้หลัก ซึ่งสามารถลดพื้นที่การปลูกฝิ่น และการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยทรงจัดตั้งศูนย์บำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติด ที่หมู่บ้านผาหมี ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย ทั้งยังได้มีการส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการบำบัดได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชาวเชียงรายจึงพร้อมใจกันร่วมแสดงความกตัญญู สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และประกอบพิธีถวายราชสักการะเป็นประจำทุกปี